สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันอีกครั้งครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนอร์ด ภีมพสิษฐ์ครับและตอนนี้ท่านผู้ชมก็ได้มาอยู่กับ Minecraft หมอสัตว์โลกมหัศจรรย์กันอีกครั้งครับผม วันนี้ก็จะเป็นการผจญภัยในโลกของสัตว์โลกมหัศจรรย์กันอีกครั้งครับ ลุยกันเลย ไปลุยกันเลยพวกเราโอเค โอเคได้เวลาลุยแล้วสินะ มาสู่ป่าไทก้าแห่งนี้ เก็บอุปกรณ์ของเราก่อนดีกว่า โอเค เสียงอะไรเอ่ย เสียงกวางงั้นเหรอเนี่ย นี่อะไรเอ่ย ไม่มีฮะ นั่นหมีแล้วเนี่ย โอ้ใหม่ก็เจอหมีด้วย หนีมันก่อนดีกว่า ไปก่อนดีกว่าเรา โอ้ยด้านหน้านี่บั๊กอะไรเหรอเนี่ย โอ้ยโอ้อะไรเนี่ย แมวป่าลิงไปก่อนหนีก่อนดีกว่า ไปก่อนพวกเราไปก่อน ให้มันบั๊กอะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้น ภูเขากันเหรอ เฮ้ยขึ้นไปก่อน โอ้ย ตกมาจนได้ ด้านหน้ามีกระต่ายด้วยเหรอ เฮ้ยหนีไปแล้วมันหนีไปแล้ว ปล่อยไปดีกว่า ไปที่ไหนกันต่อดี โผล่อยู่แดนหิมะแห่งนี้ต้องหาทางออกแล้ว ดูแมปนี้มันบั๊กมันเยอะเหลือเกินนะมันกระตุกอะไรกันเนี่ย ไปขึ้นไปกัน ไปกันเถอะ โอ้สูงนะเนี่ยโอ้ย โอ้ยโอ้3.5หัวใจโอ้ดงเบอร์รี่เดินเลี่ยงๆทางก่อน เฮ้ยโอ้ต้นปากเป็ดตกใจหมดเลย เฮ้ยอะไรกันเนี่ยเกิดอะไรขึ้น โหเสือโคร่งไซบีเรีย เจอเสืออีกแล้ว โอเคเดินเลี่ยนทางไปให้พ้นจากเสือพวกนี้ดีกว่าโอ้ แถวนี้สัตว์ป่าล้มตายหมดเลยโดนเสือล่าล่ะสิ มันน่ากลัวซะจริงๆเลย ไม่ ลุยกัน โอ้เจอเจ้าหมาป่าด้วยแล้วก็โอ้ยเฮ้ยเสือโคร่งไซบีเรียไปก่อนหนีก่อน โอ้อยู่ดีก็โผล่มาอย่างไม่ทันตั้งตัวตกใจหมดเลย กวางโมสสินะด้านหน้านั่นเจ้ากวางโมส โอ้ my god ปรับไปโหมดครีเอทีฟดีกว่าจะว้าไปสู่ที่อื่น โอเค ไปที่นี่ที่ไหนเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยแถวนี้ ทำไมแบบนี้มันบั๊กกันเนี่ย โอ้ อะไรเนี่ย ที่ไหนกันแล้วเนี่ย ที่นี่มันที่ไหนเอ่ย อ๋อทุ่งดอกไม้เหรอเนี่ย สำรวจทุ่งดอกไม้หน่อยสิ โอเคขึ้นไป ไปเลย โอ้ยตกใหม่แล้ว โอเค โอ้ย โอ้ โห 4.5 หัวใจ โอ้ my god ตกมาแรงอะไรขนาดนี้เนี่ย เฮ้ยมีแรคคูนด้วยเหรอเนี่ยโอ้ยโอ้โหต้นไม้เพิ่งเกิด นี่นะ ไปไหน หนีไปไหนแล้ว หนีไปไหน นี่นะฮิตเข้าฮิต ไปไหน นี่นะ มีกวางอยู่บนนั้นเสร็จท่านแน่เจ้ากวาง นี่นะ นี่เฮ้ย ยังมีเสียงร้องอะไรอีก ไปเลย โอ้ย อะไรเนี่ย ใกล้มืดอีกแล้ว ทำไมมันจะมืดเร็วจังเลย เจอกวางอีกแล้วเหรอ โอ้ย โอ้โหนต้นไม้โอ้ย ตกต้นไม้อีก เดินระวังระวังกันหน่อยแถวๆนี้ไม่ค่อยถูกคุ้นหน้าคุ้นตากันเลยฮะ โอ้ย ไหนดี ลงทางนี้ดีกว่า โอเค ดำน้ำดีกว่า โอ้ย ตัวอะไรเนี่ย ผีพายน้ำเหรอ แย่แล้ว รีบไปก่อนผีพายน้ำผีพายน้ำไปก่อนหนีก่อนดีกว่า ต้องใช่แน่ๆเลย มันต้องใช่แน่ๆ ผีพายน้ำอีกแล้วไม่ได้เจอกันตั้งนาน ไม่ได้เจอกันนานแล้วผีพายน้ำ เห็นต้องว่ายอยู่บนผิวน้ำนี่แล้วสินะ ไปเลยต่อ มีคาปิบาร่าด้านหน้าเราด้วย โอเคลุยต่อ ไปก่อนดีกว่า เฮ้ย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 ผีพายน้ำอีกแล้วโอ้โหตกใจหมดเลย ไปก่อนหนีก่อนดีกว่าหนีก่อนดีกว่า หนีก่อนดีกว่าเรา มันมาแล้ว โอ้เมื่อไหร่จะถึงฝั่งแล้วเนี่ย เมื่อไหร่จะถึงฝั่งกันแล้วเนี่ย โอ้ย เร็วๆหน่อย โอ้บั๊กอีกแล้วเจออะไรบั๊กเยอะจังโอ้ยอย่าเพิ่งลงน้ำ โอเคโอเคใกล้ถึงฝั่งแล้ว ขึ้นไปแล้ว เร็ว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 ขึ้นไปขึ้นไป แถวไหนเนี่ย โอ้ อะไรกันเนี่ย โอ้ยอยู่ดีหญ้าก็หายไปเองได้เหรอ หยุดกินอาหารก่อน ไปก่อนดีกว่า โอเคด้านล่างมีแพะด้วยเสร็จท่านแน่ นี่นะ ต้องปรับเป็นโหมดครีเอทีฟแล้ว เอา pickaxe มาก่อนสินะ โอเค เอา pickaxe มาสินะ เปลี่ยนดาบใหม่ด้วย โอเค เอาขวานมา โอเค โอเค ลอยไปดีกว่าเรา เราเข้าสู่โหมด Survival กัน โอ้ โอ้โห เหวลึก ตกใจหมดเฮ้ย อย่านะ อย่านะ ด้านหน้าเรานั่นที่ไหนกันเนี่ย ไหนไปดูใกล้ๆซิด้านหน้าเราคืออะไร ขึ้นไปกัน โอเค เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไร อ๋อ นกยูงนี่เอง แท้ก็เสียงนกยูง ปรับเวลาอย่าเพิ่งมืดสิ เฮ้ย เฮ้ย ปู มีปูด้วย มีปูด้วย เพิ่งเจอเนี่ย โอ้โห เจ้าปูน้อย โอเค ไปต่อ มีถ้ำอะไรด้านหน้าด้วย ขึ้นไปก่อนดีกว่า โอเค ไปกันต่อ โอ้ย อะไรเนี่ย นี่มันที่ไหนกันเอ่ย โอ้ย ตกอีกแล้ว โอเค โอ้ ที่สูงเลยนะเนี่ย มาโผล่อยู่ที่ไหนกันเนี่ย อ๋อ สกัง ไปไหนต่อดีเนี่ยเรา ภาพวันนี้รู้สึกว่ามันบั๊กอะไรเยอะเหลือเกิน โอ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้ย เอาอีกแล้ว ตกจากที่สูง ไงกันเนี่ย อยู่ตรงไหนกันเนี่ย ว้าไปที่สิรู้สึกว่ามันโผล่อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ เนี่ย โอ้เจอเจ้าสกังอีกแล้วเหรอ นี่มันที่ไหนกันเนี่ย นั่นก็มีตัวอามาเดโลด้วย แล้วก็โนอิโม นี่นะ นี่นะ นี่นะนี่นะโอเค เจ้าแกะ ฆ่าซะหน่อยสิ โอเค อือฮึ ลุยต่อพวกเรา จะหนีไปไหน จะหนีเหรอนี่จะหนีงั้นเหรอ นี่แน่ โหกระโดดสูงมากเลยกระโดดสูงมากไปไหนแล้วล่ะ โห ตัวอย่างสูงอ่ะ โอ้โหอยู่นิ่งๆหน่อยดิอยู่นิ่งๆหน่อย โอ้ยโอ้โหตกมาซัดเองเจ็บเอง นี่นะ นี่นะ critical hit จ้าจ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดาเฮ้ยด้านหน้าตัวอะไรเอ่ย แมวป่าริงส์โอ้ my god ป้อมพิเลเจอร์ รีบเพ่นไปด่วนเลย ทั้งแมวป่าแล้วก็ทั้งป้อมปราการพิเลเจอร์โอ้อยู่ไม่ได้แล้วเพน ด่วนเลยตอนนี้ จำได้ว่าตรงนี้มันที่เดิมนี่นะที่เราเจอกับเจ้าเจสันนะ เจ้าเจสันตอนนี้ก็ได้เรียนรู้สัญชาตญาณของมันแล้ว แล้วก็ได้กลับเข้าสู่ป่าเรียบร้อย เฮ้ย อะไรเนี่ย biome jungle โอเค biome jungle Biome bamboo jungle โอเค ลุยเลยดีกว่าพวกเรา เริ่มแพะน้อย นี่แน่ ไปลุยกันเถอะ นี่เสียงนกยูงด้วย เฮ้ย นี่มันบล็อกบั๊กหรือไงเนี่ย มันบั๊กหรือไงเนี่ย เห็นแล้วยังนึกถึงยังกับไอ้ ฟาแลนด์เลยฮะ นึกถึงฟาแลนด์ขึ้นมาเลยภาพอย่างนี้ เฮ้ย อะไรเนี่ย ชิมแปนซี โอ้โห เสือดำ เสือดำ หมอบย่อ เล็ง เดี๋ยวก่อนดิ ไปไหนแล้ว เสือดำ หมอบย่อ เล็ง ไม่โดน เอาใหม่ หมอบย่อเล็ง แล้วก็ยิง โดนแล้วหนึ่งนัด อีกนัด นั่ง มันนั่ง นี่แน่ นี่แน่ อ้าว ไม่โดนฮะ โอ้ ไปก่อนดีกว่าเรา ขึ้นที่สูงก่อน ขึ้นที่สูง เฮ้ย เฮ้ย ชิมแปนซี ชิมแปนซี เฮ้ย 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 ทำอะไร ทำอะไร มาทำอะไรแถวนี้เรา ทำอะไรแถวนี้เรา ทำอะไรแถวนี้เรา โดนให้สักทีหนึ่ง เสือดำ เสือดำ ไปดีกว่า อย่าไปยุ่งกับมันเลยดีกว่า เสือดำ biome swamp ติดกับ biome jungle ด้วย โอ้ my god โอ้ my god สุดยอดบักไว้เต้ ลุยเลย ต้องทนหน่อยกับ map ที่มัน bug อย่างนี้เนี่ย แล้วก็มีตัวบีเวอร์อยู่ด้วย มันลอยอยู่กลางอากาศด้วยเหรอเนี่ย โอ้ my god โอเค แตงโม โอเค โอเค ลุยต่อเราพวกเรา ปลาปิรันย่า โอ้ย โห ตกใจ อะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย บั๊กมีแต่เงามันคือตัวอะไร ไปเลยเลย เฮ้ยมีชาวบ้านด้วยด้านหน้านั้น ตรงด้านหน้านะหมู่บ้านสินะ ใช่แน่นอนเลย ต้องใช่แน่ๆนั่นไงหมู่บ้าน หมู่บ้านอะไรเนี่ยมันบั๊กขนาดนี้โอ้ลุงกำลังเก็บผักอยู่ด้วยฮะกำลังเก็บผลผลิตพืชผักสวนครัวด้วย โหแมวเจ้าแมวสีสวัสด แมวสีสวัสด ทำไมหมู่บ้านนี่มันบั๊กงี้นะ ระฆังบั๊กเหรอ นี่ไงมีเสียงแล้ว ชาวบ้านนี่ยืนงงอะไรอยู่ จะมืดอีกแล้วสินะ โอเค นี่บ้านของใครก็ไม่รู้ปิดก่อนดีกว่า โอเคไปเลย บ้านของใครเอ่ย มันภาพบั๊ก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 อะไรเนี่ย นี่ critical hit หายไปไหนอ๋ออยู่นี่ไง แล้วกระโดดไปไหนเนี่ย อ้าวเฮ้ยโอ้ค้างเลยค้างเลยเกมค้างเลย นี่นะ นี่นะ นี่ นี่นะ ตายซะเถอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว หนีไปไหนแล้ว นี่นะ นี่นะ นี่มันตกมาเจ็บตกเองเจ็บเองนักเลงพอ เอ้า ไปไหนเอ้า ไปไหน นี่นะ นี่นะตกเองตกมาเองตายเองนักเลงพอ มานี่เจ้าแพะ เห็นอะไรตรงด้านหน้าแป๊บๆไม่มีนี่นะ โอเค กินแตงโมก่อน ฆ่าวัวหน่อยสิ ฆ่าวัวซะหน่อย โอ้ยวัวค้าง นี่แน่ โอเค ไปต่อของเรา มีม้าตรงนี้ด้วยฮะ ไปที่อื่นบ้างดีกว่า ตรงนี้คืออะไรเอ่ย โอ้ เจ็บเลย ลงมาจุกเลย โอ้มีม้าอยู่ด้วย โอเค อ้าว เฮ้ย นก บินตกลงมาตายเองนักเลงพอ เป็นอะไรกันเนี่ยวันนี้ แมปวันนี้เป็นอะไรกัน กลับมาสู่ในป่าใหญ่แล้ว สำหรับวันนี้นะครับ แมปสัตว์โลกมหัศจรรย์ของเราขอจบการผจญภัยเพียงเท่านี้ครับ ไว้มาเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ